นี่คือ การนำเอาเศษฝุ่นเศษขยะ แล้วก็เศษปฏิกูลมารวมกันแล้วก็หลอมครับชิ้นนี้มูลค่ามากกว่า 300,000 บาทครับ
เฮ้ย
เขาคือนักล่าขุมทรัพย์ทองคำจากเศษปฏิกูลครับ เขาประเมินแล้วและกำลังจะเจรจาขอซื้อด้วยตัวเลขนี้ครับ ท่านคณะกรรมการ รู้จักโลหะชิ้นนี้ไหมครับ เขาหักแล้วเขาก็แตกออกจากกันแล้ว
ไม่เคยฮะ
เคยรู้จักไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่ค่ะ
ผมจะบอกว่านี่คือ
หินอ่ะ
การนำเอาเศษฝุ่น เศษขยะ แล้วก็เศษปฏิกูลมารวมกันแล้วก็หลอมครับ ชิ้นเนี้ยครับ ท่านกะว่าราคาสักกี่บาทครับท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่ากี่บาทครับชิ้นนี้
100
100
ชิ้นนี้มูลค่ามากกว่า 300,000 บาทครับ
เฮ้ย
ท่านผู้การครับวันนี้ท่านจะได้พบกับคนที่มีอาชีพ ค้นหาคุณค่าจากกองขยะ จากฝุ่นผงจากสิ่งปฏิกูลเขาคือนักล่าขุมทรัพย์ทองคำจากเศษปฏิกูลครับเชิญครับ
เฮ้ย300,000เลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญขึ้นมา
เชิญนี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัณฑิลา สาระบัญญัตินะคะ ชื่อเล่นอ้นนะคะ อายุ 45 ปี มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
คุณอ้นคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่พี่ซุปแนะนำอะค่ะ ขอบอกอาชีพของคุณอ้นอีกทีได้ไหมคะ
อาชีพคือรับซื้อแล้วก็รับสกัดแร่โลหะมีค่าทุกชนิดนะคะ อย่างเช่นทองคำ
อืม
เงิน แพลทินัม โรเดียม พาราเดียม เป็นต้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มอาชีพนี้ได้ยังไงคะ
จริงๆเป็นคน อีสานนะคะ ที่ชัยภูมิ อย่างจบป.6 ความฝันของเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดทุกคนนะคะ ก็เหมือนกับว่าก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีงานมีรายได้ แล้วก็เข้ามากรุงเทพนะคะ แล้วก็มาทำงานหลากหลาย แล้วพอวันว่างเราก็ไปติดต่อเห็นเขาทำ เห็นลุงข้างบ้านนะคะ เขาทำอาชีพนี้อยู่
อ๋อ
นะคะ เขาก็มาติดต่อเรา เพราะว่าเราจะรู้จักกับร้านทองหลายร้าน
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่ว่าให้เราไปช่วยติดต่อให้ ค่ะ เขาก็จะให้ค่านายหน้าเรา แต่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ขอรับเงินในส่วนนี้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาหุ้นกันไหม ก็คือมาหุ้นแล้วก็ไปศึกษางานกับลุงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเรามาเริ่มทำในส่วนนี้ค่ะ
อ๋อรายได้แชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบ เราคิดยังไงดีคะเป็นเดือนไหมหรือว่ายังไงคะต่อเดือนประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคะ
เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนค่ะ
เคยได้ น้อยสุดเท่าไหร่แล้วมากสุดเท่าไหร่คะในเดือนหนึ่ง
ถ้าน้อยสุดเนี่ยคือก็เหลือนะคะก็หลักแสนเหมือนกัน
อ่า
น้อยสุด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามากสุดล่ะคะ
ถ้ามากสุดก็ไม่ถึงล้านหรอกค่ะก็อยู่ในหลักแสนต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อื
ค่ะ
มครับ
เคยมีแบบ ขาดทุนบ้างไหมคะ
มีค่ะแรกๆก็จะมีขาดทุนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์ของเรายังน้อย
ครับ
ค่ะแล้วทองคำเนี่ยค่ะลักษณะของเขามันก็จะเหมือนกับคือถ้าเราไม่ได้สัมผัสจริงๆเราจะแยกไม่ออกเลยว่า ทองคำบริสุทธิ์กับทองเหลืองเนี่ย อันไหนแท้
อืม
อันไหนเป็นทองเหลืองอันไหนเป็นทองคำ
อืม อืม
ค่ะแล้วพอเราไปติดต่อขอซื้องานเราก็โดนหลอก
อืม
จากการที่ว่าบริษัทนั้นนะคะเขาใช้ทองเหลืองแต่เขาบอกว่าเขาใช้ทองคำ
อืม
อ๋อ
ก็คือโดนโกงนั่นเอง
โดนโกงโดนหลอกค่ะโดนหลอกค่ะ
แล้ว
ที่โดนโกงมากที่สุดเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะตอนนั้นที่เขาโกงเรา
ครั้งแรกเลยก็ 350,000
อืมเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
แสนเลยเหมือนกัน
หลักแสนหลักแสนค่ะ
แสดงว่ามีหลายครั้ง
<laughs> แสดงว่า
หลายครั้งค่ะหลายครั้ง
แล้วแก้เกมไงคะอันนี้
จากการที่เราโดนหลอกจากที่เราขาดประสบการณ์ก็เลยทำให้เราคิดว่าเราต้องไปเรียนด้านนิติศาสตร์นะคะด้านกฎหมาย
อืม อ๋อ โอเ
อืม
นะคะ
ค
ตอนนี้เรียนจบขั้นอะไรแล้วครับโทษที
ตอนนี้มีอาชีพเป็นทนายความด้วยค่ะ
อ๋อเป็นทนายโอ้เป็นทนายความด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โห
อ๋อคือ โดน โดนหลอกเจ็บใจก็เลยเป็นทนายความซะเองเลย
เป็นทนายความ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ซะเลย
จากที่เขาจะหลอกเราเขาก็ไม่กล้าหลอกแล้วอะเพราะเขารู้ว่าเราเป็นทนายนะหลอกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นผลดีนะคะ ค่ะ
แล้วเป้าหมายทางอาชีพทนายอะคะ
ทนายก็คือทำตอนนี้ก็คือเปิด ชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ คนที่เดือดร้อนคนที่เข้ามาหาเราเขาเดือดร้อนอยู่แล้วอย่างกรณีถูกโกงใช่ไหมคะโกงจนหมดตัวอย่างเงี้ย มาหาทนายก็ไม่มีตังค์ในส่วนนี้เราก็เลยเปิดชมรมขึ้นมา ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยเหลือเขาเบื้องต้นโดยที่ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ความฝันที่พี่อ้นอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็คือเงินที่ได้ในส่วนนี้นะคะเราก็จะเอามาไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการไปยื่นเอกสารฟ้องร้องดำเนินคดีให้กับ คนที่เขายากไร้แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
โอ้ดี
ทางคดีอะค่ะในส่วนนี้
ดีครับ
ค่ะ
อนุโมทนานะคะ
ดีเลย
ครับผม
เอาละค่ะวันนี้พวกเราอยากเห็นอาชีพ
ค่ะ
พิเศษของพี่อ้นแล้วนะคะพร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้นครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ท่านผู้การครับอาชีพคุณอ้นเป็นอาชีพที่น่าทึ่งมากและเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์มากผมบอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยมองสิ่งที่คุณอ้นเห็นนั้นเหมือนกันแต่เรามองสิ่งที่เห็นนั้นเป็นขยะ
อืม
แต่เขามองเป็นทรัพย์สมบัติเพราะว่าเขามีวิชาความรู้ในการที่จะสกัดเอาสิ่งมีค่าจากกองขยะที่เราเห็นได้ผมเชื่อว่า100 คนเนี่ยเห็นแล้วยี้
ใช่
แต่คนที่101เนี่ยเห็นแล้วรู้เลยว่าตรงนี้มันมีค่า แต่กระบวนการที่มามันไม่ง่ายครับแล้วทำไมจึงเกิดอาชีพนี้ได้ เราจะสาธิตให้ชมบนเวทีครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านคณะกรรมการครับเราจะมาดูกันว่าอาชีพของคุณอ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรสมมุติว่าตรงนี้คือร้านค้าคือบริษัทที่มีหน้าที่มีอาชีพในการขึ้นรูปพรรณทำแหวนทำสร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีแหวนทองคำอยู่1วง
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับ น้ำหนักที่ได้คือ
ประมาณนี้แหละ
3.82 กรัมนะครับ
ประมาณนี้
เราจะมาดูกันว่าถ้าเราหลอมแหวนวงนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
รบกวน
แหวะหลอมเลยเหรอ
ได้ค่ะ
สาธิตนิดหนึ่งครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 3.82 นะครับ
โอ้
ปกติใช้เวลาหลอมนานไหมครับกว่าเขาจะแบบละลาย
ไม่นานค่ะไม่นาน
อ๋อดำแล้วอ่ะ
ทองเขาเริ่มเป็นสีแดงๆนะครับคือเริ่มหลอมแล้วครับ
ค่ะ
จากโลหะสีทองคำนะครับกลายเป็นสีแดงๆครับ เดี๋ยวพี่หอยลองใส่ดูว่าพอดีนิ้วไหมนะครับพี่
อ๋อดีฮะ ไม่ใช่ออดหลอดแล้วเดอะลิงนะ
เริ่มละลายแล้ว
ละลายแล้วฮะ
เริ่มหลอมแล้วครับ
เริ่มแล้วค่ะ
รูปทรงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
อ่า
โอ้
โอ
โอ้
้
เหลวแล้วครับ
โอ้ยกลายเป็นน้ำอย่างนี้เลยอะ
เนี่ยครับ ตอนนี้กลายเป็นหยดน้ำกลมๆครับ
อันนี้เราจะหลอมให้มันใสเลยค่ะ
อ๋อหลอมให้ใสเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือที่เราเห็นใสๆผิวข้างบนเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยมันได้แล้วก็คือเหมือนกับว่า ทองแหวนวงเมื่อสักครู่อะค่ะก็คือเขาหลอมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วในตอนนี้
ครับ นี่คือขั้นตอนเบื้องหลังของร้านทองทุกร้านก็ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราใส่อะไรสักอย่างลงไปไหมครับ
น้ำผสานทองค่ะ
อ๋อนี่น้ำประสานทอง บอแรก
ใช่ค่ะ
บอแรกเขาทำหน้าที่ช่วยยังไงฮะให้มัน
ช่วยประสาน
ให้มันเป็นรูปเดียวกัน
ใช่ค่ะช่วยประสาน
พี่หอยสงสัยว่าร้อนไหมใช่ไหมครับ
สายตาตรงนั้นผมเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
จะชวนมาจับดูว่าร้อนไหม
ไม่เป็นไรฮะน่าจะร้อนนะ
หลุดแล้วครับ
ปกติเราจะใช้เทรางแต่ว่าอันนี้มันเล็กก้อนเอา
โอ้ได้เสียงจีๆเลยนะครับ
ร้อนค่ะยังร้อนอยู่
ตอนนี้คือกลายเป็นก้อนทองกลมๆครับ โอ้นี่หายร้อนแล้วเลยนะครับ
หายแล้วค่ะ
ต้องขอเช็ดแห้งนิดนึงนะครับ ท่านผู้การครับ จากแหวนทองครับตอนนี้ครับกลายเป็น
โอ้โห เม็ดเดียวเม็ดเล็กด้วย
เม็ดเล็กค่ะ
น้ำหนักที่เราจำได้คือ 3.82 เราจะมาดูกันว่าตอนนี้น้ำหนักเป็นเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักที่ได้คือ 3.80 กรัมครับ นั่นหมายความว่าในกระบวนการนี้ครับมีน้ำหนักสูญหายไป 0.02 กรัมผมต้องถามคุณอ้นว่ามันหายไปไหนครับ
คือทุกขั้นตอนเวลาหลอมแม้กระทั่งรีดอย่างเมื่อสักครู่นะคะการหลอมมันก็จะมีฝุ่น ปลิวกระจายออกไปบริเวณรอบๆนี้อยู่แล้วนะคะยังไงก็สูญหายค่ะ ค่ะนั่นคือที่มาที่ว่าทำไมเรา ทางร้านเนี่ยเขาถึงมีเศษ เพื่อที่จะขายให้เราคือทุกขั้นตอนของการขึ้นรูปจะมีสูญหายแน่นอนค่ะ
และนี่คือเหตุผลที่คุณอ้นไปขอเหมาซื้อเศษฝุ่นเศษขยะและเศษปฏิกูลณที่แหล่งต่างๆเหล่านั้นครับ
ค่ะ
คุณอ้นครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะให้กรรมการได้เห็นภาพเลยเราตามไปดูชีวิตคุณอ้นในการทำงานว่าเขาทำอย่างไรครับทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ ท่านผู้การครับและขั้นตอนต่อไปนะครับคุณอ้นจะไปประเมินที่บ้านช่างทองว่าเศษฝุ่นขยะที่เห็นด้วยสายตาคุณอ้นจากประสบการณ์เนี่ยอยากจะขอซื้อในราคาเท่าไหร่และราคาจะตกลงตรงกับใจเจ้าของบ้านไหมไปดูขั้นตอนนี้กันครับเชิญครับ บ้านช่างทองย่านบางแคกรุงเทพมหานครครับ นี่เป็นคณะทำงานของคุณอ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คุณพี่เจ้าของบ้านครับ
ใช่ค่ะเฮียทุยค่ะ
เคยทำธุรกิจด้วยกันมาก่อน
เคยค่ะเคยซื้อขายกันอยู่ค่ะ ค่ะ
นี่คุณอ้นกำลังทำอะไรครับ
อันนี้ก็คือเราไปหาเศษฝุ่น
เราเอามือจับสัมผัส
เอามือสัมผัสเพื่อที่ว่าจะเอามาล่อนดูนะคะว่าทองปริมาณเป็นยังไงบ้างในแต่ละจุดนะคะ
นี่ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าเป็นเราต้องปาดทิ้งอ่ะ เราปาดทิ้งแน่นอนเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันก็สีดำ
ๆทุกคนมองว่าสกปรกอะค่ะต้องเก็บทิ้งค่ะ
นี่สิ
นี่คือเศษขยะ
เศษขยะทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มีทองนะคะ
นี่เห็นเลยนะครับนี่เห็นด้วยตาเลยว่านี่ มีชิ้นนี้อยู่
มันจะมีแตกออกเวลาเขารีด
เดี๋ยวก่อนนะครับที่เรากรีดพรมเลยเหรอครับ
กรีดพรมค่ะเพราะว่าเราต้องการดูฝุ่นที่ร่วงอยู่บนพรม
เพราะฝุ่นทองมันทะลุพรมได้
ได้ค่ะ
โอ้
อันนี้จะเป็นตัวชี้วัดนะคะว่าในการที่เราลองเทสตามพรมนะคะตามจุดต่างๆของพื้นที่ที่เราจะทำการซื้อขายนะคะคือในส่วนนี้ค่ะ อันนี้คือทองที่ เราเคาะจากพรมเมื่อสักครู่นะคะ
โอ้โห
หลักๆพรมอาจจะเยอะสุดค่ะ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นบ่อดักนะคะคือตามบ้านช่างทองต่างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นบ่อกักเก็บนะคะแล้วก็ไหลมารวมอยู่จุดเดียวกัน
เพราะเขาก็รู้ว่าเขามีสินทรัพย์ที่มันไหลอยู่ตรงนี้
เขารู้ค่ะก็ถ้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่า เยอะนะคะสำหรับช่าง13 คนนะคะ
บ้านหลังนี้มีช่าง13 คน
13 คนค่ะทำแหวนค่ะแหวนทองที่เราลองเมื่อสักครู่ค่ะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวเขาจะเจรจาเพื่อขอซื้อเศษขยะ ทั้ง3ท่านเดาครับว่า คุณอ้นจะขอเสนอราคาที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ เรา
ต้องเดาครับผมว่านี่ต้องเดาราคาเท่าไหร่ครับ
200,000
หน่อยว่า200,000ครับ
โอ้200,000เลยเหรอ
นี่เขาเป็นคนโออา ป๋า
เอ้าทำไมอ่ะทั้งโอ้โหเมื่อกี้เห็นแล้วอยู่ในกะลา
ขยะในบ้านเรา
ผมบอกว่ามาช่วยเก็บขยะ
ผม
บอกว่าเท่าไหร่
โอ้ผมว่า1,000ก็หรู1,000ก็เยอะแล้วนะ
1,000
ทอง
อันนี้
เดี๋ยว โตค่าพี่บอก200,000โตบอก1,000อะโตค่าพี่
เอาไว้เอา ถ้าพี่อ้นไม่ไปเขาก็ไม่มีใครมาแตะอะไรเหล่านี้นะพี่
ไม่เป็นไรอันนี้คือความคิดส่วนตัวไม่มีใครถูกผิดผมย้ำว่าไม่มีใครถูกผิดนะอันนี้ไม่มีใครถูกผิดเป็นประสบที่อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทุกคนครูครับว่าเท่าไหร่
พี่อ่ะ
คือประเมินกับไอ้แผ่นตอนแรกที่พี่ซุปบอกว่าถ้าแผ่นนั้นมัน300,000ได้
ไม่ครูแต่ว่าแผ่นนั้นพี่ไม่ได้บอกว่าเอามาจาก
นี่
มันนี่คือบ้านหลังนี้นะ
อีนี่ก็เกินเรื่องไป เอา100,000อะ
ผมว่า100,000พี่หอยว่า200,000โต๊ะ
ขอเปลี่ยนใหม่กันได้ไหมครับผมขอเพิ่มศูนย์หนึ่งตัวแล้วกันเป็น10,000ได้ไหมครับ
10,000
ดูไม่
100,000และ200,000นะครับ จากประสบการณ์ของคุณอ้นเนี่ยเขาไปเอามือไปปาดดูเศษฝุ่นเคาะพรมแล้วก็ไปดูไอ้ตรงบ่อที่บ่อดัก แล้วเขาประเมินแล้วและกำลังจะเจรจาขอซื้อด้วยตัวเลขนี้ครับ
อันนี้จ่ายเงินสดนะคะเฮียเดี๋ยวมาแล้วค่ะ
เงินสดให้เฮีย320,000
อุ้ย
300,000นะคะคุณละแสน
ตัวเลขที่คุณอ้นให้คือ
320,000 บาทค่ะ
นี่เห็นไหม เห็นไหม
320,000 บาทครับ
ใช่ค่ะ
คือผมบอกก่อนว่าตอนนี้ท่านผู้ชมก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่คือเขา 320,000ได้ยังไงอ่ะ
แปลว่ามันจะต้องได้มากกว่านี้
แล้วกระบวนการในการหาเศษฝุ่นเนี่ยเขาจะหาจากไหนบ้าง
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ